เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำฉันใด โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวครับท่านผู้ชม ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมที่เกาะบุโหลนไม้ไผ่ครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรานะครับ ในเกาะบริเวณนี้นะครับ เราสามารถที่จะขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ ถ่ายภาพสวยๆนะครับ หาดอีกฝั่งหนึ่งเป็นจุดดำน้ำครับ มีปะการังให้เราได้ดำน้ำดูกันนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวให้พวกเราได้ถ่ายภาพ นักรีวิวภาพไม่ควรพลาดครับ ส่วนก่อนที่เราจะไปรีวิวภาพกับผมนะครับ พี่น้องเห็นเกาะใกล้ๆไหมครับ นั่นคือเกาะบุหลนดอนครับ เป็นที่อยู่ของพี่น้องอรังลาโวยครับ ก็คือเป็นพี่น้องชาวเลบ้านเรานั่นเองนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวภาพบนเกาะบุหลนไม้ไผ่ที่นี่ ให้พวกเราได้ดูกัน ตามผมไปดีกว่าครับ เชิญครับ